อันนี้กูได้ว่ามันมีไอเนี้ยมึงจำบล็อกนี้
โอเคฮะ ก็ขอกราบ สวัสดี ท่านผู้ชม ทุกท่านนะฮะพบกับรายการ NDP 159นะฮะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะฮะ เพราะผมมาเล่นเซิร์ฟเขานะฮะ
ก็สวัสดีครับ
โอ้ย
ก็ปกติ
นะฮะ ก็นี่นะฮะ ไม่ต้องถามนะฮะว่าเราเลือก0จุดอะไรนะฮะ 0.16 เอ้ย 0.17.0 นะฮะ
ก็มาใหม่เนาะ
ของแท้เลยนะฮะ
มาใหม่
อาร์ตแลก
โอเคอย่าถึงเยอะ
นะฮะ มันก็แหลกนิดหน่อย อาร์ตทำอะไรเนี่ย
ก็ขอโทษด้วยครับพอดีเป็นเจ้าของเซิร์ฟก็ อยากเล่นอะไรพี่เลนพี่เลน
คือ
อะไรคือยัง
นะฮะ แล้วก็โอเค นะฮะ ก็จะมีของเพิ่มเติมมาประมาณนี้เลยนะฮะ
จบ
ถามว่าปีกบินได้ไหมฮะ บินได้ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึง
แล้วก็นะฮะ ก็ผมก็จะมา ทำอันนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวแต่ผมจะยังไม่ทำนะฮะ
เปิดห้องได้แล้ว
นี่ โอ้โห เท่ ดู บินได้
มาแล้วครับ
โอเค ผมบินได้นะฮะ เมื่อกี้นี้
แล้วไอ้นี่มันมา
ก็ นี่ฮะ ตัวนี้น่าสนใจฮะ
ครับ
โอ้โห
เก๋มา
<laughs> ผิด นี่ฮะ อ้าวผิด
อะไร
เดี๋ยวอ๋อ นี่ ใช่ไหม อ๋อ นี่ฮะ ก็จะเป็นหมีนะฮะ ใครอยากได้ก็
การเดียนนะการเดียน
4399 นะฮะ แน่นอนฮะ ถามว่า
เดี๋ยวไป
แล้วก็อันนี้นะฮะ แล้วก็
มาเหมือนจะเปิดไอ้อยู่ในห้องตะเกีย
นี่ครับ แล้วก็ Ender Chest นะฮะ ก็จะเหมือนกับกล่องเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ นี่ นะฮะ แล้วก็ปุ๊บ อ้อ ขอแป๊บ ก็ต้องให้อันนั้นหันเข้ามา ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะฮะ ก็ถามว่าทำไมช่วงนี้พี่ไม่ได้ เล่น Minecraft โอ้โห ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
ฮะ
ทำไมมันไม่ติดวะ
ฮะ
อาร์ตทำดิ น่าจริงมันติดนะฮะ แต่มีผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ อาร์ตทำดิเพื่อน
โอเค เดี๋ยววิ่งหนี ผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวเราวางให้
ก็ช่วงนี้อาจจะได้แคสเกมกับคุณอาร์ตนะฮะ
บ่อยแหละบ่อยมากๆชัวร์ว่าโคตรบ่อย เฮ้ยรำคาญเสียงเฮ้ยยิบ
อาร์ตมายืนอยู่ตรงเราดิ
เออ
เร็วเร็วเร็ว
ได้เหรอ
นั่นไงเข้าไปแล้ว
กูโยนไอ้เจ้าโถไปมันจะเป็นยังไง
อาร์ต
เดี๋ยวลองโยนของไปมันจะมีของ drop ไหม เออมีของ drop ไหมแถวนั้น
มี
อะไร ไม้ใช่ไหม
บล็อก เป็นบล็อกไอ
เออเนี่ยเราโยน
อาร์ต
เดี๋ยวส่งลูกธนูไปหา
ไอ้ไม่ต้องเอามา เร็วๆ
แล้ววิ่งครับ ตัวแรกกันหน่อย
โอเค
โอ้โหภาพสวยขึ้น เดี๋ยวนี้มันหมายความว่าอะไร
มันคือ อะไรสักอย่าง เฮ้ยไปอาร์ตมา
แป๊บนึงนะ
เรามาฆ่ากัน
เดี๋ยวขอปรับ setting ก่อน
นะฮะก็
ปรับแสงอะไรให้มันเต็มๆ แหลกเว้ย
โอ้
<laughs>
Ender Dragon อยู่ไหนวะ
อุ๊ กดผิดอาจจะเด้งออก
โอเคนะฮะ ก็จบไปกับ 0.17 นะฮะ ก็ถ้าชอบก็ให้กดไลค์นะฮะ ติดใจก็ให้กดแชร์ ก็ถ้ายังแคร์ก็ให้กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนผมด้วยนะฮะ